คุณรู้หรือไม่ว่าอยู่บ้านก็ทำนมทานเองได้ และวันนี้มาดามชมจะชวนคุณมาทำนมอัลมอนด์แสนอร่อยแคลต่ำที่สายสุขภาพไม่ควรพลาด เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะนำอัลมอนด์ไปล้างน้ำก่อนนะคะ จากนั้นเทน้ำดื่มลงไป แช่ทิ้งเอาไว้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง เมื่อครบเวลาแล้ว อย่าลืมเทน้ำออกด้วยนะคะ มาดามชมได้เตรียมเอาไว้แล้วค่ะนำอัลมอนด์เทลงไปในโถค่ะ เทน้ำลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่เกลือชมพูลงไป หนึ่ง หยิบมือ เพื่อเพิ่มรสชาติ ปิดฝา ปั่นได้เลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำลงมากรองกันได้เลยค่ะ กากอัลมอนด์อย่าทิ้งนะคะ เรายังเอามาทำเป็นคุกกี้ได้อีกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นมอัลมอนด์แคลต่ำแสนอร่อยมีคุณประโยชน์ของเรา รู้ไหมคะ ทำไมเราถึงต้องแช่เมล็ดอัลมอนด์ข้ามคืน เพราะว่าในเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยจะมีแก๊สอยู่ การที่เราแช่ข้ามคืนเป็นการช่วยลดแก๊ส และทำให้นมอัลมอนด์มีประโยชน์มากขึ้นด้วย นมอัลมอนด์สูตรนี้นะคะ เราสามารถแช่ตู้เย็นเอาไว้ดื่มได้ สามถึงห้า วันค่ะ และสัปดาห์หน้านะคะ เราจะนำนมอัลมอนด์แสนอร่อยไปทำ overnight oat กันค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ